สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 18 แล้วนะครับ เดือนกันยา 2515 นะครับ วันนี้ผมอยู่กับนะครับตัว Toyota Revo นะครับโฉมปี 2016 นะครับ คันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับ พร้อมกับหลังคาแคริบอยนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งคันรถของหน่วยงานที่ปลดระวางมานะครับ เป็นตัวปี 2016 ไมล์170,000 โลนะครับ ราคา 465,000 บาทนะครับสำหรับตัว Toyota Revo ปี 2016 คันนี้นะครับ ได้เป็นตัว 4 ประตูเลยนะฮะ แล้วก็ยางก็เป็นยางปี 2000 นะครับ 20 นะครับ ล้อก็เป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมหมัดเพชรยนต์จะพา FC นะครับ พาท่านผู้ชมรับชมรายละเอียดนะครับของตัว Toyota Revo นะครับคันนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากในส่วนของด้านข้างก่อนเลยนะครับ ด้านของด้านข้างคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะฮะนี่คือเป็นล้อแม็กอลลอยล้อแม็กเดิมล้อแม็กแท้จาก Toyota นะครับ ในส่วนของยางก็เป็นยางปี 2020 นะฮะนี่ก็คือรายละเอียดซุ้มล้อด้านในนะครับ นี่เลยโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมก็เป็นรถของหน่วยงานที่ปลดระวางมานะครับ นี่คือรายละเอียดโครงสร้างนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อฝั่งด้านขวานะครับ แล้วก็รายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะฮะตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวไฟหลอดไส้นะครับไฮโดรเจนนะฮะนี่เลย สภาพสวยนะฮะนี่คือโคมไฟเดิมนะครับ สภาพกริบๆใสๆเลยนะครับ ไม่แตกนะครับ ไม่ร้าวไม่เหลืองนะครับ นี่คือรายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะครับ ของตัว Toyota Revo ปี 2016 คันนี้นะครับ ใช้งานไม่เยอะนะฮะคันนี้ไมล์170,000 โลนะครับลดราคา 460,000นะครับ5,000 บาทนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัว 4 ประตูด้วยนะครับ ได้เป็นตัว 4 ประตู ในส่วนของกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของบันไดทางขึ้นนะครับ บันไดทางขึ้นเหยียบขึ้นให้ด้วยนะครับ เป็นรถของหน่วยงานที่ปลดระวางมาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว 4 ประตูนะครับ กระจกนะฮะนี่เลย มีโลโก้นะฮะคันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับ จะเป็นเกียร์ manual นะครับ นี่ก็คือสภาพภายในนะครับ สภาพภายในแผงประตูนะครับลำโพงแล้วก็นะครับในส่วนของระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับ central lock นะครับล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็ตกแต่งด้วยเป็นคอนโซลนะครับ สีดำนะครับ ตัดพร้อมสีเงินนะฮะในส่วนของไมล์คันนี้นะครับ ไมล์คันนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลย นะครับไมล์คันนี้ 175,168 โลนะครับ นี่เลย แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มี option อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ มีแอร์แบ็กให้ พวงมาลัยเป็นแบบนะครับ4ก้านนะครับ เป็นแบบ4ก้าน ตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะภายในค่อนข้างสวยนะครับ มีจอแท้จอเดิมนะครับ ติดรถมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับเป็น เกียร์นะครับ เกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับ แล้วก็ระบบ ต่างๆนะครับ จะเป็นในส่วนของระบบ manual นะครับ ระบบหมุนมือนะครับ นี่เลย รายละเอียดคอนโซลนะครับ ตรงกลางด้านหน้า นะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ ในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำสภาพสวยนะครับ ไม่ขาด ไม่มีฉีกขาดนะครับ สภาพสวยๆกริบๆเลย นะครับ นี่เลย 400,000นะครับ60,000นะครับ5,000 บาทนะครับ รถใหม่ 170,000 โล กับตัว Toyota Revo ปี 2016 คันนี้ เบาะเป็นเบาะผ้าเดินด้วยด้ายขาวนะครับ เดินด้วยด้ายขาวนะครับ เดินด้วยด้ายขาวนะครับ แล้วก็รายละเอียดตรงสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว นะครับ บริการ นะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ลมยางนะครับ มีให้ นะครับ ดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ ซอก ฝั่งด้านขวา นะครับ ซอกเดิมนะครับ แก้มเดิมนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับเลย นะครับ รายละเอียดต่างๆนะค่อนข้างยังคงเดิมๆสวยๆเนียนๆนะครับ นี่คือในส่วนของซอกนะครับ ฝั่ง ด้านขวา นะครับ นี่เลย ซอกฝั่งด้านขวาประตูหลัง นะครับ เนียนๆสวยๆนะครับ นี่คือประตูเดิมๆนะครับ การันตีอีกหนึ่งจุดนะฮะนี่คือของเดิมนะครับ ในส่วนของฝั่งด้านขวาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นประตูหน้าประตูหลังเนี่ยนะครับ ไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดภายใน นะครับเบาะผ้าสวยๆนะครับดำๆเลย นะครับ เดินด้วยด้ายขาวนะครับ นี่คือภายในห้องโดยสาร นะครับ แผงประตูฝั่ง ด้านขวานะครับ สภาพยังคงสวยงามอยู่ นะยังคงสภาพเดิมๆอยู่นะครับน็อตกลอนประตูทั้ง3ตัว นะครับน็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับมาเลย นะครับ อ่ะดูในส่วนของนะครับ กระบะด้านหลังกัน นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมๆมีหลังคาแครี่บอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับรถหน่วยงาน นะครับ ยางปี 2020 นะฮะล้อเป็นล้อกระทะขนาด 16 นิ้วนะครับ เป็นขนาด 5 รู นะครับ นี่เลย นี่คือรายละเอียดนะครับ แค่ทรงแคสซี นะครับ นี่เลยเลขตัวถังนะครับ เลขแคสซีต่างๆนะครับ ก็ชัดเจนนะครับแคสซีเดิมนะครับ เส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นเลย ไม่มีตัดต่อมานะครับซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ แคสซี นะครับแคสซีเดิม นะครับราคานะครับ400,000นะครับราคา 465,000 บาทนะครับสำหรับตัว Toyota Revo นะฮะปี 2016 คันนี้รถหน่วยงานนะครับเป็นตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับใช้งานมาไม่เยอะนะฮะ 170,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Toyota Revo ปี 2016 นะครับนี่คือใบสคบนะฮะ 465,000 รถปี 2016 นะครับไมล์ 170,000 โล นะครับ แล้วก็รายละเอียดในส่วนของ ด้านหน้า นะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่เลย ไฟหน้าสวยๆกริบๆเลย นะครับไม่แตกไม่หมองไม่เหลืองไม่มีรอยขีดข่วนนะครับคันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวนี้เป็นตัว 2.4 นะครับเป็นตัว 2.4 E นะฮะนี่เลย รายละเอียดในส่วนของโครงสร้างด้านซ้ายนะครับนี่เลยติดตั้งเฟรมมาให้เรียบร้อย นะครับ นี่หลังคาแครี่บอยก็มีให้นะครับสำหรับในส่วนของไว้ขนของนะครับก็ตอบโจทย์นะครับถือว่าดีเลยสำหรับในส่วนของหน้าฝนนะหน้าฝนก็สามารถเก็บข้าวของได้นะครับไม่เปียก ไม่เสียหายนะครับมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับมือเปิดเป็นโครเมียม นะครับนี่ก็คือรายละเอียดในส่วนของห้องโดยสาร ด้านในนะครับของประตูด้านหลัง นะครับแผงประตูนะครับลำโพง นะครับอยู่ครบนะสีเดิมนะครับรถสีเดิม กระจกแท้กระจกเดิมนะครับมีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่ทุกจุดเลยนะครับที่เป็นกระจก นะครับ กระจกแท้กระจกเดิมนะครับนี่เลย นะครับมีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่นะฮะเบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้วยด้ายขาว นะครับเกียร์แมนนวล5 สปีด นะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดคอนโซลด้านหน้า นะครับซอก ฝั่งด้านซ้ายนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับมาเลยนะครับเรากล้าการันตีนะฮะในส่วนของรถที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ นี่คือซอกเดิมๆรายละเอียดเดิมๆนะครับใครหาอยู่นะฮะสำหรับตัว Toyota Revo ปี 2016 นะครับรถ ใช้งานน้อยๆนะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะครับไมล์ 170,000 โลรถปี 2016 นะครับรถหน่วยงาน นะครับก็สามารถตรวจสอบนะครับประวัติได้เช่นเคยนะครับเราเน้นในส่วนของรถหน่วยงานเนี่ยนะครับประมาณ 80% ภายในบริษัทนะครับจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับแล้วก็ รายละเอียดนะครับในการตรวจสอบนะครับสามารถเช็คศูนย์ Toyota ได้เลยทั่วประเทศการันตีในส่วนของโครงสร้างรถนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีมาอย่างแน่นอนนะครับนี่คือ Toyota Revo ปี 2016 คันนี้ไมล์ 100,000 นะครับ 70,000 โลราคา 600,000 ราคา 65,000 บาทนะครับ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 082 นะครับ 510 4405 นะครับ เบอร์นี้เบอร์หมัดเพชรยนต์นะครับ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับการรีวิวรถนะช่วงนี้อาจจะรีวิวรถตู้น้อยลงนะเนื่องจากรถตู้มีเข้ามาก็ติดจองหมดเลยนะครับ มีเข้ามาก็ติดจองหมดเลย แล้วก็รถเนี่ยนะครับ ค่อนข้างไปเร็วนะครับสำหรับรถตู้ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตลงคลิปรีวิวให้กับ FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับ ได้รับชมเหมือนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ